ตัวดิฉันคือมหาราณีใหญ่ อยู่ในดงพญาไฟห่างไกลลับตา มีเสือช้างเป็นทหารบริวารมากหนักหนาอยู่เดียวเปลี่ยวอุราพาให้กลุ้มใจ จะทำยังไงไอ้จะทำยังไงถึงจะได้คู่เชย เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์ รักโลภโกรธหลง ร่วมวงพัวพัน ช่วงชิงแก่งแย่งขัน แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสัตราขันแก้วนพเก้า
อสูรวารินเฝ้าขันลึกลับและอยู่ใต้พื้นดิน วารินยักษ์ใหญ่ใจไม่เอ็นไว้ใครริษยายังรู้ทุกเรื่องราวว่าชีวิตคือมายาคันปากอยากเล่าโอ้ไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์ เพทาย ขันแก้วนพเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนายท่านเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ท่านลืมของ เจ้าเป็นนายข้าแล้วเจ้าเป็นผู้ครอบครองขันแก้วถ้าเจ้าควบคุมมันได้เจ้าก็จะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เราไม่ปรารถนาเราไม่ต้องการเป็นผู้วิเศษใดๆเราต้องการเป็นลูกของแม่ข้าเท่านั้น
เดี๋ยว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 นายท่าน ถ้าท่านไม่เลือกข้าชีวิตข้าจะเหลือสิ่งใดเล่าชะตากรรมของข้าถูกสลักไว้ว่าต้องรับใช้นายท่านจนกว่าจะค้นพบพลังที่แท้จริง เฮ้ยข้าสามารถมอบทุกอย่างให้ท่านได้เลยนะ แก้วแหวนเงินทองกำจัดศัตรูหรือ พาไปพบสตรีสนใจไหมล่ะ
เจ้าว่าข้าสั่งอะไรเจ้าก็ได้ใช่ไหม
ใช่ สั่งได้ทุกอย่างเลยเจ้าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ ไปไหมข้าพาไป
ไป
ไปไหน
จงกลับไปที่เดิมอย่าตามข้ามานะ
ได้เลย เอ้ยไม่นะไม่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  ไม่นะไม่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 นะ ไม่ แล้วที่ผ่านมาข้าจะรอไปเพื่ออะไร ทำไมทำกับข้าอย่างนี้ ไม่นะ
โอ้ยโปรดระวังนะพระเจ้าค่ะ ระวังพระเจ้าค่ะ พระโอรส พระโอรสทรงฟังหม่อมฉันก่อนนะพระเจ้าค่ะ พระโอรสควรจะเก็บขันพิเศษ คู่บารมี ไว้กับพระวรกายนะพระเจ้าค่ะ เพื่อ เพื่ออนาคตนะพระเจ้าค่ะ
นี่ถ้าท่านยังไม่หยุดพูดเราจะหนีไปซะ
นี่เดี๋ยวก่อนพระโอรส จะเสด็จไปไหนพระเจ้าค่ะทางไปเมืองศรีอำไพไม่ใช่ทางนี้นะพระเจ้าค่ะ
ข้าจะไปลาแม่ข้าดีๆข้าได้เรียนรู้แล้วว่าคนเราจะเติบโตได้ต้องมีพ่อมีแม่ ข้าอยากเรียกใครบางคนว่าพ่อก่อนที่ข้าจะไป
เอา เอาเฮ้ยตามไปดิเร็ว
เอารถ
ลูกข้า ข้าคิดถึงลูกข้า
ปล่อยมันไปเถอะ มันไปอยู่ที่อื่นจะดีกว่า
ข้ารู้ ว่าลูกข้าไปอยู่จะมีอนาคตที่สดใส ไม่เป็นที่รังเกียจ
ใช่ ไม่เป็นที่รังเกียจ เหมือนข้า
ลูกข้า ลูกข้า
แม่ค่ะ
ลูกข้า ลูกข้าลูกข้า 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 ลูกข้า
ข้าคิดถึงแม่เหลือเกิน
ข้าก็คิดถึงเจ้า แต่เอ๊ะ เจ้ากลับมาทำไม เจ้าแล้วเจ้ากลับมาทำไม ไปซะ ไปซะ
แม่ข้าแค่มาลา ข้ายังไม่ได้ลาแม่ข้าดีๆเลย
ลูกข้าลูกข้า
พ่อ
เจ้าเรียกใคร
เรียกท่าน ข้าขอเรียกพ่อได้ไหม
ได้สิ
ขอบคุณที่ช่วยดูแลแม่ค่ะ ข้ามีความสุขทุกวันที่อยู่ที่นี่ ข้าจะมาเยี่ยมบ่อยๆ
ถึงจะฟังไม่ออก แต่ซึ้งว่ะ
ทางนี้พระเจ้าค่ะพระโอรส
โอ้ระวังพระเจ้าค่ะ
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ค่อยๆเดินพระเจ้าค่ะ ระวังก้อนหินใหญ่พระเจ้าค่ะ
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
เจ้าว่าพ่อกับแม่ยังไม่ตายงั้นหรอ
<laughs> พระเจ้าค่ะ ขอเดชะ จากการจับยามสามตาและการคำนวณของหม่อมฉันแล้วหลายครา หม่อมฉันมั่นใจว่า พระมเหสีกับท้าววรรณรัตน์ ยังไม่สิ้นพระชนม์พระเจ้าค่ะ
อีกทั้งท้าววรรณรัตน์ทรงรู้ทางไปเวียงศรีอำไพดีเพราะเป็นเมืองพญาติของพระองค์ พวกเราจึงเชื่อว่าสักวันองค์เหนือหัวจะต้องเสด็จมาถึงอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
แล้วถ้าไม่มาล่ะ
เอ่อ พวกเราไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยพระเจ้าค่ะ
พวกเราใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง หวังว่าสักวันทุกอย่างจะกลับมาเป็นอย่างเดิมพระเจ้าค่ะ
พวกเราเกือบสิ้นหวังไปแล้วจนกระทั่งได้มาพบกับพระโอรส ขอบพระทัยนะพระเจ้าค่ะพระโอรส ที่ยอมเสด็จมากับพวกเรา
ข้าเสียใจมากนะที่ข้าต้องจากแม่ข้าไป แต่พอข้าได้ยินสิ่งที่เจ้าเล่าข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าครอบครัวที่แท้จริงของข้าเป็นใคร ไปเถอะเดินทางต่อ
พระเจ้าค่ะ
ที่นี่เหรอ
พระเจ้าค่ะ เวียงนี้คือเวียงศรีอำไพ เดิมทีเป็นเมืองขึ้นของนครไตรตรึง เวียงนี้มีความเรียบง่ายเพราะพระราชวังไม่ใหญ่โตนัก ไม่เหมือนกับราชธานีของพวกเราพระเจ้าค่ะ เออนี่พวกเจ้า ท่านเจ้าเวียงประทับอยู่ข้างในหรือไม่
เจ้าค่ะ
งั้นพวกเราเข้าไปกันเถอะพระเจ้าค่ะเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ดูนั่นสิแต่งตัวอย่างกับลิง ลิงอะไรเหล่าคนจอชัดๆนั่นลูกกษัตริย์จริงๆเหรอวะ
ในที่สุดเราก็ได้มาเจอกันสักที ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างล่ะ
ขอเดชะ พระโอรสทรงเติบโตและถูกเลี้ยงดูมาจากเมืองวานอนดังนั้นพระโอรสจึงไม่น่าถนัดกับการเจรจาอย่างเป็นทางการนะพระเจ้าค่ะ
<laughs> ลูกลิง
วายุ เช่นนั้น หากข้าเปรียบเปรยไปพระโอรสก็คงไม่เข้าใจสินะ งั้นข้าขอกล่าวสิ่งหนึ่ง ให้มันชัดเจนไปเลยดีกว่า หลังจากที่ไตรตรึงแตกพ่ายศรีอำไพ ก็ปกครองตนเองมาตลอด การที่ข้ารับท่านเข้ามา ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะกลับไปเป็นเมืองขึ้น หรือให้ท่านขึ้นครองแทนใดๆ ถึงกันนั้น ข้าก็ยังเคารพ และภักดีต่อองค์ท้าววรรณรัตน์ หวังว่าท่านจะเข้าใจ
ข้าเข้าใจข้าไม่ต้องการสิ่งใด ข้าแค่มารอพ่อข้าเท่านั้นหรือให้ข้าทำงานอะไรก็บอกมาเถิดจะได้ไม่เป็นบุญคุณต่อกัน
โอ้โห เข้าใจพูดกว่าที่ข้าคิดไว้นัก
ถึงข้าเป็นลูกลิงแต่ข้าก็ไม่ได้โง่ แม่ข้าสอนมาดี
<laughs> เอาเถอะ ท่านไม่ต้องทำสิ่งใดหรอก ข้าจัดเรือนไม้ไว้ต้อนรับท่านไว้นานแล้ว ไปประดับพักผ่อนเถอะ
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะพระโอรส
พวกเขาไม่ได้อยากต้อนรับข้าสักหน่อย ทำไมข้าต้องอยู่ที่นี่ด้วย
ขอเดชะ จากตำราและการคำนวณของหม่อมฉัน หม่อมฉันมั่นใจเหลือเกินว่า พระโอรสจะสามารถกู้ไตรตรึงกลับมาได้อย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
ข้าไม่อยากได้เมืองคืนข้ามีความสุขดีอยู่แล้วที่อยู่ในป่า
พระโอรส ยังมีผู้คนอีกมากมาย ที่ไม่สามารถหนีพ้นเงื้อมือจอมปีศาจ พวกเขาเหล่านั้น ถูกจับตัว ถูกจองจำ และทรมาน ผู้คนเหล่านั้น คือราษฎรของพระโอรสนะพระเจ้าข้า พวกเขาอยู่อย่างมีความหวัง สักวันหนึ่ง จะมีใครสักคน มาปลดปล่อยพวกเขา จากการถูกจองจำและทรมาน
แล้วข้าจะทำอะไรได้ล่ะ
ก็ ขันพิเศษคู่บารมีของพระโอรสที่พระโอรสส่งทิ้งไปไงพระเจ้าค่ะ
ขอคิดดูก่อนแล้วกัน ข้าแค่ต้องการความธรรมดา ฮ่า สมน้ำหน้าออกไปซะไอ้ลิงเถื่อน
นี่มันอะไรกัน
ฮ่าพวกเราไม่ต้อนรับออกไป
ไอ้พวกเด็กๆไปเฮ้ย
เราเป็นไงบ้างพระเจ้าค่ะ พอรถส่งไปชำระล้างพระวรกายก่อนเถอะพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
จะบอกข้าว่าเมืองเนี้ยนะเคยอยู่ใต้อำนาจของเมืองข้าใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ฮึมเช่นนั้นข้าจะตามหาพ่อข้าให้เจอ พวกเราจะกลับขึ้นมาเป็นใหญ่ จะทำให้พวกมันสำนึกที่เคยดูถูกข้า
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์